วีดิทัศน์กายวิภาคทางสัตวแพทย์ของสุนัข เรื่องระบบหายใจส่วนปลาย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง pawana เชื้อศิริ ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระบบหายใจของสุนัข Respiratory System ในทางกายวิภาคศาสตร์ เราสามารถแบ่งออกได้เป็น2ส่วนคือ ส่วนต้นและส่วนปลาย โดยส่วนต้นคือ Upper Respiratory System หรือย่อว่า URS ส่วนปลาย จะมีชื่อว่า Lower Respiratory System หรือย่อว่า LRS ซึ่งทั้งสองส่วนนี้จะอาศัยตำแหน่งของขอบหลังกระดูกอ่อนของกล่องเสียง ที่มีชื่อว่า cricoid cartilage เป็นตัวกำหนดในการแบ่ง โดยส่วนต้นของแนวเส้นตรง cricoid cartilage นี้ขึ้นไปด้านหน้า นี่คือระบบหายใจส่วนต้น ส่วนทางด้านขอบหลังลงมา นี่คือส่วนของระบบหายใจส่วนปลาย ซึ่งระบบหายใจของสุนัขนั้นจะประกอบไปด้วยส่วนของจมูกที่วางตัวอยู่ทางด้านหน้าหรือ nose ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของช่องจมูกหรือ nasal cavity ถัดเข้ามาอีกจะเป็นส่วนของคอหอยร่วมจมูกหรือ nasopharynx ถัดเข้ามาอีกจะเป็นตำแหน่งของกล่องเสียง ซึ่งจุดสิ้นสุดของกล่องเสียงจะตรงกับกระดูกที่มีชื่อว่า cricoid cartilage ถัดจากนั้นมาจะเข้าสู่ส่วนของระบบหายใจส่วนปลาย ซึ่งส่วนแรกเลยของระบบหายใจส่วนปลายนั่นก็คือส่วนของหลอดลมหรือเทเคลีย ซึ่งส่วนของเทเคลียนี้จะแบ่งย่อยออกเป็นอีก2ส่วน โดยอาศัยตำแหน่งของทางเข้าช่องอกหรือ thoracic inlet เป็นจุดกำหนด ซึ่งจะแบ่งส่วนของหลอดลมออกเป็น2ส่วนคือหลอดลมส่วนคอ หรือที่เรียกว่า cervical part กับหลอดลมส่วนอก หรือที่เรียกว่า thoracic part จากนั้นส่วนของเทเคียจะสิ้นสุดโดยแยกออกเป็นหลอดลมขั้วปอด หรือ bronchus เข้าสู่ปอดทั้งสองข้างซ้ายขวา นี่คือเนื้อปอด ซึ่งในส่วนเนื้อปอดจะอยู่ภายในทรวงอก ในตำแหน่งที่ถูกกั้นแบ่งระหว่างทรวงอกกับช่องท้องนั่นก็คือตำแหน่งของกระบังลมนั่นเอง ระบบหายใจส่วนต้นหรือ Upper Respiratory System หรือ URS นั้น จะประกอบไปด้วยส่วนของจมูกที่วางตัวอยู่ทางด้านหน้า ช่องจมูก รูจมูกทางตอนหลังหรือที่เรียกว่าโชเอนาเข้าสู่ส่วนที่เรียกว่าคอหอยร่วมจมูกหรือ ส่วนของ nasopharynx ถัดเข้ามาอีกจะเข้าสู่ส่วนของกล่องเสียง ซึ่งมีฝาปิดกล่องเสียงอยู่ทางด้านหน้า ถัดเข้ามาอีกนะคะ หลังจากส่วนของกระดูกอ่อนกล่องเสียง cricoid cartilage แล้วจะเข้าสู่ส่วนของลำคอหรือเทเคีย หน้าที่ที่สำคัญของระบบหายใจส่วนต้นจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการนำอากาศ เป็นทางผ่านอากาศ อบอุ่นอากาศ รับกลิ่น กรองและกำจัด ของเสีย หรือเชื้อโรคที่ปนเปื้อนเข้ามา ปรับความชื้นของอากาศ โครงสร้างส่วนแรกเลยที่เราเห็นชัดนั่นก็คือส่วนของจมูก ซึ่งส่วนของจมูกนี้จะถูกแบ่งย่อยไปเป็น 3 ส่วน ได้แก่รูจมูกทางตอนหน้าจะเรียกว่า nostril หรือ nostril nare ส่วนที่อยู่ถัดเข้ามาภายในจะเรียกว่า nasal cavity หรือช่องจมูก ส่วนรูจมูกทางตอนหลังเราจะเรียกว่า choana หรือ choanal nare ถัดจากนั้นมาจะเข้าสู่ส่วนที่เราเรียกว่าคอหอยร่วมจมูกหรือ nasopharynx ถัดจากนั้นอีกอากาศจะผ่านเข้าสู่ส่วนของกล่องเสียง ซึ่งมีฝาปิดกล่องเสียงที่เรียกว่า epiglottis อยู่ด้านหน้าสุด ถัดจากส่วนของกล่องเสียงแล้ว เมื่อพ้นผ่านกระดูกอ่อนที่มีชื่อว่า cricoid cartilage แล้วถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของระบบหายใจส่วนต้น ถัดจากนั้นมาจะเข้าสู่ส่วนของระบบหายใจส่วนปลาย ซึ่งส่วนแรกเลยจะเป็นลำคอนะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นหลอดลมคือเทเคีย จากบริเวณส่วนของจมูก เราจะพบโครงสร้างที่เป็นโพรงอากาศอยู่ล้อมรอบจมูกเรียกว่า paranasal sinus นะคะ อันนี้ก็คือคอหอยร่วมจมูกหรือ nasopharynx จุดหนึ่งก็คือ larynx นะคะ ซึ่งสิ้นสุดตรงบริเวณกระดูกอ่อนที่มีชื่อว่า cricoid cartilage จากภาพต่อมาจะแสดงให้เห็นถึงการผ่าสุนัขนะคะของหัวเนี่ยออกเป็นสองซีก แล้วก็ให้ดูสังเกตทางด้านในจะพบว่าส่วนของระบบทางเดินหายใจส่วนต้นจะเริ่มตั้งแต่ส่วนของ nose นะคะหรือจมูก มีรูจมูกทางตอนหน้า มีช่องจมูกที่อยู่ภายใน แล้วมีรูจมูกตอนหลังเรียกว่า choana จากนั้นอากาศจะผ่านเข้าสู่คอหอยร่วมจมูกที่เรียกว่า nasopharynx เข้าสู่ส่วนที่เรียกว่ากล่องเสียง ซึ่งมีฝาปิดกล่องเสียง epiglottis อยู่ด้านหน้า ซึ่งส่วนของกล่องเสียงนี้จะสิ้นสุดตรงกับกระดูกอ่อนกล่องเสียงที่มีชื่อว่า cricoid cartilage จากนั้นอากาศจะผ่านเข้าสู่ส่วนต่อไปที่เรียกว่าเทเคียหรือหลอดลม